ปัด
จ๋า
วันนี้ปัดจะไปไหนนะคะ
หนูจะไปเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
ไปทำอะไรนะคะ
นี้เราจะไปรีวิวนะคะ การทดลองขับจะมี Ciaz นะคะกับ XL7 ค่ะ
วันนี้ปัดนั่งอยู่รถอะไรเอ่ย
ของซูซูกิ ตอนนี้นั่งอยู่กับ Ciaz ค่ะตัวนี้เลย กว้างมากนี่เลย นั่งสบายมากเลยค่ะ อันนี้คือแบบว่า ขนาดว่าแบบขายาวก็นะคะขายาว
เป็นเจ้าหญิงเลยนะคะ ข้างหลังนี่ของกิน
สบายมากค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
กว้าง อันนี้คือโต๊ะวางของกินเหรอคะ
ใช่ อันนี้คือเราต้องเตรียมท้องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลงพอถึงจุดหมายเนี่ยเราจะต้องมีการรีวิวแล้วก็มีการพูดคุยเยอะ
อ๋อ
ก็เลย ต้องเติมพลังก่อน
กว้างไหมข้างหลังกว้างไหม
กว้างมากค่ะ ด้านหลังนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ เปิดท้ายรถจะให้ดูว่าของด้านหลังเยอะมาก แต่ว่าไม่ให้ดูนะคะว่าของคืออะไร
มีพิรุษนะ ข้างหน้ามีน้องพลอยนะคะพลอยขอหน้าหน่อยบ๊ายบายแต่งหน้าแล้วโอเค พี่ใหม่คนขับนะคะ มีใบขับขี่เรียบร้อยค่ะเข็มขัดทั้งคู่ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ที่ไหนแล้วอะคลองอะไรอะ คลองสองโอเคแถวดรีมเวิลด์เนาะ อีกน่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งแหละ ก็ลองปัก map ในนี้ดูก็จะประมาณในนั้นเขาเขียนไหมว่าเหลือเท่าไหร่กี่ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง
เจ็ดเดี๋ยวนะคะ
7 กิโล
อีก72 กิโลประมาณ1 ชั่วโมงใช่
ชั่วโมงหนึ่ง 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 5 นาที
มันจะติดตรงช่วงนี้หน่อยเพราะเป็นช่วงยูเทิร์นไง คือที่นี่ก็ไม่ทำสักทีถ้าทำตรงนี้ได้นะเป็นหายูเทิร์นตรงนี้ได้นะรถจะไม่ติดเลยเส้นนี้นะคะ
ดราม่าดราม่าอย่าดราม่า
นี่เราอยู่กับรถ XL7
เซเว่น นะครับ
นะคะโดยมีพี่ขนมจีนเป็นคนขับรถ
เครื่อง 1.5 นะครับ
และมีผู้ซ้อนท้าย เอ้ยไม่ใช่ผู้ที่นั่งข้างหลังคือพี่เตย และน้องกอบ และน้องบุ๋มคนถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้
หน้าส่วนจีนถ่ายอุจจาระนะครับ
นะคะวันนี้เรา ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันนะคะพี่เตย
เราก็กำลังจะไปจังหวัดนครนายกนะครับเดินทางไปจังหวัดนครนายกเพื่อที่จะไป ที่ไหนฮะนะครับ
ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ
ไปทำอะไรฮะ
ไป test drive ครับ
ไปทำอะไรก็ได้โตแล้ว
เราจะไปทำอะไรกันดี
นะครับ นะครับแล้วไปทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะเป็นการ
ไปทดสอบสมรรถภาพ
สมรรถนะ
ถูกแล้ว
นะครับ นึกว่าไปให้หมาถามนะครับไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวไปวันนี้นะครับเราจะไปทดสอบเรื่องของสมรรถนะรถด้วยนะครับแล้วก็
อัตราการประหยัดน้ำมัน
ใช่ไปถ่ายวิดีโอด้วยนะครับทำคลิป
ใช้งานจริงเป็นอย่างไร
ใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ รีวิวอะไรใช่ไหม เราไม่ต้องไปเสีย
พูดได้ แล้วแต่ตัดต่อเอา อยู่ในรถ อ่ะพี่เต้ยตอนนี้พี่เต้ยอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็อยู่ที่น้ำตกสวนลุงเล็กนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศ
อยากให้รู้ว่ามาถึงนครนายกเลยต้องมาน้ำตก
สวนลุงเล็กด้วย
ไม่ได้แอบเที่ยวเลย
ไม่ได้แอบเที่ยวมาทำงาน
อ๋อ โอเคโอเคมาทำงานมาทำงาน
นะครับ นะอ่ะ เอาเฮ้ยแกงเกินเอามาแดกเนี่ยเอามาแดกเอามาแดกไอ้เหี้ยมาทำงานครับ
อ๋อทำงานเนี่ยพักเที่ยงพักเที่ยง
มันหิวต้องกินไง เออก็ต้องกินไง
อันนี้พักเที่ยงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพักเที่ยงมาทำงานนะไม่ได้แอบเที่ยว
มีแซลมอนแซลมอนแซลมอนกระเทียมพริกไทยดำอร่อยมาก
อ๋อแซลมอนแซลมอน
นะฮะโล400ไม่ได้โฆษณานะแต่อร่อยจัดเลย
ซีไม่ติดต่อแล้วค่ะ
ได้จ้ะ
อืมขนของมาเต็มเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่เดี๋ยวสั่งด้วยเดี๋ยวกินที่นี่ด้วยแต่ว่าจะเก็บ
พอถ้าสั่งที่นี่ก็ พวกจานค่ะแม่บ้านจะไปเก็บเองค่ะ
แซลมอนแม่งเสียบ
น้ำพริกอยู่ไหน
มันมีแกงมันมีถุง
มีแต่อันนี้นะ
อันนี้มื้อไหนอะก๊อฟ
มื้อเช้า
มื้อเที่ยงพักเที่ยงเราพักเที่ยง
มื้อเช้าของวันนี้
แต่ตอนเที่ยง
เมื่อเช้ากินมาแล้วนะเห็น
กินอะไร
กินอยู่
ต้องกินกระเทียมด้วย มันจะฟิน
อืม อะไรวะที่ผมส่งเลย
ข้าวเหนียว อ่ะพี่เต้ยใส่ข้าว
ข้าวแล้วเอาแกงราด
ข้าวเหนียวดิ
อะไรชนแก้วสิถ้าชนแก้วของมีแก้วมามีแก้วแก้วมาชนแก้วหน่อยแล้ว
พี่ผมยกมา
ชนแก้วชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้วลำบากลำบน
ปลาร้าคือปลาที่อ่อนแรง
พี่ผมขอผักหน่อย
พักเที่ยงนะคะพักเที่ยงทำงานเหนื่อยกันมาก
ทำงานเหนื่อยมากผมหลับมาตลอดทาง
ไม่พร้อมจริงสิ ฝันไงหลับตลอดทางกินอิ่มนอนหลับ
จริงเหรอ หลับตลอดเลย
โอ้ยหาแต่น้ำดื่มหิวน้ำหิวน้ำ
เราอยากกินน้ำลำไยเราอยากกินน้ำลำไย
ขวดขวด
จอทำโจเนี่ย
นี่แหละง่ายกว่า
ไม่หมด
เราอยากเรา จะบอกว่า ขวดน้ำที่บ้านตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวจะ กินแล้วแบบ
พี่ก็ไม่ถามเขาหรอกพี่ก็บอกพอดีทำไมพี่ไม่ถามพี่จอน
วันนี้อะไรนะขอทีแม่
มือนี่
มือนี่เลี่ยงคอย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มาจากสวนขุนด่านแล้วก็มาถึงตรงนี้มา10 นาที กลับจากตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับ เสร็จภารกิจ รอคลิปตัดต่ออีกนิดนึง ไม่ใช่สิไม่ต้องพูดรอคลิปตัดต่อเพราะว่าอันนี้เราจะไปตัดต่อในนั้น
5 4 3 2
ไฮ
ครับเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้ไปไหนกันมาจากเขื่อนขุนด่านแล้วก็มาที่นี่คือ
น้ำตกสวนลุงเล็ก
ครับผม
ใช้เวลากี่นาทีคะ
ประมาณ10 นาทีค่ะ
10 นาทีเท่านั้นนะคะถึง เรามารถอะไรกันคะเนี่ย
เดินมา
เดิน
ขับรถมา
ใช่
10 นาทีเท่านั้น
เอา XL กับ CS เนาะ
ใช่
นะครับ ก็จะบอกว่า
ได้เวลากลับบ้านแล้วใช่ไหม
กลับบ้านได้ค่ะ
โอเค
แล้วแมสหายด้วยล่าสุดอ่ะ
เหรอ
ไปแล้วเทียบ1,500แล้ว1,200เป็นไง
เรื่องปกติตื่นเต้นนะจะแซง1,200แซง1,500
ดูนี่นั่งเครื่อง1,200เบรกแซงด้วยมันนะ
ไม่ใช่แซงไม่ได้ แซงไม่ได้ขวาไม่ว่าง ขวาไม่ว่างไง
แซงซ้ายพี่แซงขวาไม่ได้เขาห้ามแซงขวา
ขวาเขาช้าอยู่ไงเราก็เลยแบบไม่ได้ไง
รออยู่
เออ
เป็นไงนำนี่เปิดไฟเลี้ยวโชว์ด้วย
ถูกแล้วเปิดไฟเลี้ยวก่อนจะแซงเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง
เป็นไงล่ะนี่จะ1,200กำลังไปเทียบ1,500 อยู่ไหน 1,500พี่ว่าไงเอา1,500พี่ว่าไงพี่ว่าไง1,500พี่ว่าไง1,500พี่ว่าไงติดข้างหน้าเรา
ไม่ได้แล้ว1,200ก็แล้วก็คือ1,200ยอมรับตัวเองยอมรับตัวเอง
ไม่นี่ฉุกเฉินโอ้โหเป็นคนดีมาก
จะบอกว่า
คนขับเป็นคน
อย่าแซงอะไรอย่างงี้ข้างซ้ายเขา
อันนี้ถือว่าจะขับด้วยอัตราการเร็วแต่ว่าเราปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะบอกเลย
ปัดบอกปัดปัด ปัด
ไม่กินแล้วจะกลับบ้านแล้วไม่กินกลับบ้านเดี๋ยวต้องไปส่งจบ
จีทำหน้าใหม่สิ เจนอันนี้ปัดนะปัดปัดนะ
กลับบ้านแล้ว
พี่ชาย กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านนะ กลับบ้าน